ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site Lite กับผมไอเดียดารันพบครับ ที่ผ่านมาหลายๆ คนก็คงพอจะทราบกันมาบ้างแล้ว ว่านับตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ย รถไฟทางไกลของรฟท.ก็จะทำการย้ายต้นทางและปลายทางจากสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง มาที่สถานีกลางบางซื่อหรือในชื่อใหม่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ดังนั้นในวันนี้ทาง Bangkok on Site ก็จะขออาสาพาทุกคนมาดูกัน ว่าถ้าเราจะมาใช้บริการสถานีแห่งนี้ ทั้งขาเข้าและขาออก เราจะต้องผ่านตรงไหนยังไงบ้าง รวมทั้งการเชื่อมต่อไปสู่ระบบขนส่งมวลชนอื่นๆ จะมีรูปแบบเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพวกเราตามผมไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณโถงทางเข้าหลักด้านทิศตะวันออกของอาคารสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งก็คือฝั่งด้านหน้าสถานีนะครับ สถานีแห่งนี้ก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2564 โดยที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่เป็นสถานีต้นทางของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง 2 สาย รวมทั้งเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินด้วย แต่สถานีกลางแห่งนี้จะยิ่งมีบทบาทสำคัญมากขึ้นไปอีกขั้น หลังมีการย้ายระบบรถไฟทางไกลจำนวน 52 ขบวน จากสถานีหัวลำโพงมาไว้ที่นี่ นับตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม 2566 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็เลยจะมาเน้นพาชมขั้นตอนการใช้บริการรถไฟทางไกลนี้กันแบบตามลำดับจริง เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันแบบชัดๆ ชนิดเดินตามกันได้แบบไม่มีหลงเลยนะครับ สำหรับตัวอาคารของสถานีแห่งนี้ก็จะมีลักษณะเป็นอาคารยาวๆ ตามแกนทิศเหนือใต้ โดยมีฝั่งตะวันออกเป็นด้านหน้า และฝั่งตะวันตกเป็นด้านหลัง มีถนนขนาด 6 ช่องจราจรล้อมรอบตัวอาคาร มีจุดจอดรถรับส่งอยู่ที่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งจะมีประตูทางเข้าสู่อาคารสถานีทั้งสองฝั่ง ตามตำแหน่งต่างๆที่เห็นอยู่ในภาพนี้เลยครับ อย่างไรก็ตามเวลาเปิดให้บริการจริง เขาก็อาจจะมีการเปิดให้ใช้งานเพียงแค่บางประตูที่สำคัญ และปิดประตูส่วนที่เหลือไว้ เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการและการดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ สำหรับด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีประตูทางเข้าหลักอยู่ 4 ประตู ไล่จากประตูที่ 1 ตรงโดมใหญ่หน้าสถานี ไปจนถึงประตูที่ 4 ที่อยู่ด้านเหนือสุด ซึ่งเวลาที่เรานั่งรถยนต์รถเมล์หรือว่ารถแท็กซี่มาลงที่ด้านหน้าอาคารสถานีตรงนี้ ถ้าเรารู้ว่าพื้นที่ส่วนต่างๆ ข้างในอยู่ใกล้กับประตูไหนที่สุด ก็จะช่วยให้เราไม่เกิดความสับสน และใช้เวลาน้อยที่สุดในการเดินไปสู่จุดหมายที่เราต้องการจะไปนั่นเองครับ แต่จริงๆ แล้วถึงแม้ว่าเราจะเข้าประตูไหนก็แล้วแต่ ที่ด้านในอาคารเขาก็มีทางเดินเชื่อมต่อถึงกันได้ทั้งหมดอยู่ดีนะครับ ประตูที่ 1 ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารและทางขึ้นชานชาลารถไฟฟ้าสายสีแดง รวมทั้งทางขึ้นลงรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินที่อยู่ใต้ดิน ก็จะอยู่ใกล้กับประตูนี้ที่สุดเช่นกัน นอกจากนั้นก็ยังอยู่ใกล้บันไดทางลงจากชานชาลาของรถไฟทางไกลฝั่งขาเข้าที่สุดด้วย ดังนั้นใครที่จะขับรถเข้ามารับเพื่อนหรือญาติที่เดินทางด้วยรถไฟทางไกลจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็สามารถนัดเจอกันที่ประตูที่ 1 ได้เลยครับ และหลังจากนี้ในอนาคต ประตูที่ 1 และประตูที่ 2 ก็จะเป็นทางเข้าออกหลักสำหรับรถไฟความเร็วสูงและรถไฟสายเชื่อม 3 สนามบิน ที่จะเข้ามาจอดที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วย แต่อันนี้แค่บอกไว้ล่วงหน้าเฉยๆ เพราะกว่าจะเปิดให้บริการก็อีกหลายปีอยู่ครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี้ก็มีพื้นที่ให้บริการอยู่ทั้งหมด 4 ชั้นนะครับ แบ่งเป็นชั้นใต้ดินซึ่งเป็นชั้นของลานจอดรถ และทางเดินเชื่อมต่อไปสถานีรถไฟฟ้า MRT ชั้นระดับดินหรือชั้น G เป็นชั้นทางเข้าออกหลัก พื้นที่จำหน่ายตั๋วและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ชั้น 2 เป็นชานชาลาของรถไฟทางไกลกับรถไฟฟ้าสายสีแดง และชั้น 3 เป็นชั้นชานชาลารถไฟความเร็วสูงทุกสาย กับรถไฟเชื่อมท่าอากาศยานที่จะเปิดให้บริการในอนาคตครับ สำหรับชั้น G ที่เราอยู่กันตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่โถงต้อนรับ พื้นที่จำหน่ายตั๋วโดยสารและจุดนั่งรอรถไฟ พร้อมทั้งศูนย์อาหาร Food Station ก็จะอยู่ที่ชั้นนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งพื้นที่โถงในอาคารก็สามารถแบ่งง่ายๆได้เป็นส่วนของโถงด้านนอกแล้วก็โถงด้านใน โถงด้านนอกก็จะเป็นพวกจุดจำหน่ายตั๋วรถไฟสายต่างๆ จุดพักคอย ร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ซึ่งณปัจจุบันช่วงกลางเดือนมกราคม 2566 นี้ ก็อาจจะยังไม่ได้มีร้านค้าอะไรเยอะนัก แต่ในเร็วๆนี้ก็กำลังจะมีการเปิดประมูลพื้นที่พาณิชย์ให้ภาคเอกชนเข้ามาบริหารจัดการ ซึ่งก็น่าจะทำให้มีร้านค้าต่างๆ เข้ามาเติมเต็มความคึกคักภายในอาคารสถานีมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนในโถงด้านในนั้นก็จะเป็นพื้นที่นั่งรอรถไฟที่เขาจะเตรียมที่นั่งเอาไว้เยอะแยะเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันหลังจากนี้ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายการเดินทางระหว่างรถไฟแต่ละสาย ซึ่งคนที่เดินทางด้วยรถไฟสายหนึ่งแล้วจะต่อไปยังรถไฟอีกสายหนึ่งทั้งรถไฟทางไกล รถไฟชานเมืองสายสีแดง รถไฟฟ้า MRT รวมทั้งรถไฟความเร็วสูงและ Airport Link ในอนาคต ก็จะสามารถเดินไปมาระหว่างชานชาลาแต่ละสายได้ โดยไม่จำเป็นต้องออกมาโถงชั้นนอกเลยนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็เดินกันมาถึงประตู 4 ที่อยู่มาทางด้านเกือบสุดอาคารสถานีทางทิศเหนือนะครับ ที่ประตูนี้ก็จะอยู่ใกล้กับพื้นที่ขายตั๋วหลักของรถไฟทางไกลทุกสายสำหรับใครที่จะเดินทางแล้วยังไม่ได้ซื้อตั๋วโดยสารล่วงหน้าไว้ ก็สามารถเข้ามาซื้อตั๋วที่สถานีนี้ได้ ซึ่งถ้าเข้าทางประตู 4 ก็จะอยู่ใกล้กับจุดขายตั๋วมากที่สุดครับ พื้นที่ขายตั๋วจะอยู่ตรงไหน แล้วมีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ พอผ่านประตูเข้ามาแล้วเราก็จะมาอยู่ในโถงชั้นนอก ซึ่งเป็นพื้นที่ปรับอากาศติดแอร์เย็นสบายเลยนะครับ จากตรงนี้มองไปทางขวามือก็จะเป็นพื้นที่ศูนย์อาหารหรือว่า Food Station ซึ่งมีร้านอาหารเรียงรายอยู่รอบๆ และมีโต๊ะนั่งทานอยู่ที่ลานตรงกลาง ในปัจจุบันก็มีร้านอาหารเปิดขายกันอยู่ประมาณนึง อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็พอมีให้เลือกทานกันได้หลากหลายอยู่ รสชาติดีราคาเป็นมิตรเลยทีเดียวครับ มองเข้าไปด้านในทางด้านซ้ายก็จะเป็นเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟทางไกลครับ อ้อพอผ่านประตูเข้ามาแล้ว ถ้าเราเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน ตรงจุดนี้ก็จะมีจอแสดงตารางกำหนดการขบวนรถขาออกให้เราเห็น ว่าในช่วงเวลาหลังจากนี้จะมีรถขบวนไหนปลายทางไหน ออกจากสถานีนี้ตอนกี่โมง พร้อมบอกชานชาลารถที่จอดด้วย ลักษณะเดียวกันกับจอแสดง flight ในสนามบินเลยนะครับ ซึ่งนอกจากจอใหญ่ตรงนี้แล้ว รอบๆสถานีก็จะยังมีจอขนาดเล็ก แสดงกำหนดการทั้งขาเข้าและขาออกแบบนี้อยู่ทั่วเลยเช่นกันครับ และห้องกระจกที่แบ่งเป็นล็อกๆพร้อมจอจำนวนมากเรียงกันอยู่ตรงนี้ ก็คือห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟทางไกลนะครับ ตรงจุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 23 ช่อง แต่นอกจากตรงนี้แล้วยังมีอีก 5 ช่อง อยู่ที่อีกฝั่งของสถานีทางทิศใต้ ตรงใกล้ๆกับทางขึ้นลงรถไฟฟ้า MRT และรถไฟชานเมืองสายสีแดง ใครสะดวกซื้อตั๋วตรงไหนก็สามารถซื้อจากห้องนั้นได้เลย เวลาเปิดใช้งานจริงเนี่ยจอด้านบนเขาอาจจะขึ้นแยกเป็นกลุ่มๆว่าช่องนั้นถึงช่องนี้จำหน่ายตั๋วสายไหนสายไหน แต่จริงๆแล้วระบบจำหน่ายตั๋วของทุกช่องจะเชื่อมต่อกันหมด ดังนั้นเราสามารถจะซื้อตั๋วไปยังสถานีปลายทางไหนก็ได้จากทุกๆช่องเลยนะครับ แล้วอีกอย่างคือการซื้อตั๋วรถไฟทางไกลที่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วในวันที่จะออกเดินทาง แต่สามารถซื้อไว้ล่วงหน้าก็ได้นะครับ เช่นถ้าผมบังเอิญผ่านมาแถวนี้พอดี แล้วมีกำหนดการชัดเจนว่าอีก 3 วันจะนั่งรถไฟทางไกลไปต่างจังหวัด ก็สามารถแวะมาซื้อตั๋วที่ห้องขายตั๋วที่นี่ไว้ก่อนได้เลย วันที่เดินทางจริงๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามารอคิวซื้อตั๋วอีก แต่จริงๆ แล้วอีกวิธีที่สะดวกที่สุดก็คือซื้อตั๋วด้วยระบบออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน D-Ticket ของรฟท.ได้เลย ซึ่งถ้าซื้อตั๋วผ่านทางแอปไว้แล้วก็ไม่ต้องมาซื้อตั๋วที่สถานีเลยนั่นเองครับ เมื่อซื้อตั๋วมาแล้วจากตรงนี้เราก็จะเข้าไปสู่พื้นที่โถงชั้นในของอาคารสถานีกันแล้วครับ ซึ่งใครที่จะเข้าไปใช้บริการรถไฟทางไกลทุกสาย ก็สามารถเดินเข้าประตูตรงจุดนี้ตามที่ผมกำลังจะพาไปได้เลยนะครับ จริงๆ แล้วตรงจุดนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญ แต่ในวันที่เรามาถ่ายทำยังไม่มีป้ายบอกว่าประตูนี้เป็นทางไปไหน ก็คาดว่าในอนาคตน่าจะมีการติดตั้งป้ายบอกทางไว้ชัดเจนยิ่งกว่านี้ครับ และนี่ก็คือคุณบอส Living Pop ที่มาร่วมให้ข้อมูลในการ on-site กับเราในวันนี้นั่นเองนะครับ สวัสดีคุณบอสครับผม จากตรงนี้เราก็จะเดินตามป้ายบอกทางไปขึ้นรถไฟทางไกลกันเลยนะครับ วันที่มาใช้บริการกัน ใครที่ได้ตั๋วมาแล้ว ไม่ว่าจะซื้อผ่านแอปมา หรือซื้อมาจากห้องขายตั๋วตรงเมื่อกี้นี้ ก็เดินไปตามทางนี้ได้เลยครับ ซึ่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ย ก็จะมีชานชาลาของรถไฟทางไกลอยู่ที่ชั้น 2 ถัดจากจุดที่เราอยู่กันตอนนี้ขึ้นไป 1 ชั้น ซึ่งบนชั้นเดียวกันนี้จะมีทั้งหมด 12 ชานชาลา ประกบข้างเกาะ 6 เกาะ เกาะละ 2 ชานชาลา ไล่ลำดับเลขจากด้านหลังมาด้านหน้าสถานีตามภาพกราฟิกที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับ โดยรถไฟทางไกลจะใช้ชานชาลาที่ 1 2 5 6 7 8 11 และ 12 ส่วนชานชาลาที่ 3 4 9 และ 10 จะเป็นของรถไฟฟ้าสายสีแดงครับสำหรับชานชาลาของรถไฟทางไกลจะแบ่งเป็นขาเข้าและขาออกแยกกันอย่างชัดเจน โดยรถขาออกจะจอดตรงกับช่วงทิศเหนือของสถานี ส่วนรถขาเข้าจะจอดค่อนมาทางฝั่งทิศใต้ของสถานี เพื่อให้สามารถลงมาเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT และรถไฟฟ้าสายสีแดงได้สะดวกนั่นเองครับ จากแผนภาพกราฟิกเราก็จะเห็นว่าชานชาลาที่ 1 และ 2 มีไว้สำหรับรถไฟทางไกลสายเหนือและอีสานขาออก ชานชาลาที่ 5 และ 6 สำหรับรถไฟทางไกลสายเหนือและอีสานขาเข้า ชานชาลาที่ 7 และ 8 สำหรับรถไฟทางไกลสายใต้ขาออก กับชานชาลาที่ 11 และ 12 สำหรับรถไฟทางไกลสายใต้ขาเข้า ซึ่งสำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นรถไฟทางไกลออกจากสถานีนี้ ก็สามารถตรวจสอบชานชาลาของขบวนรถที่เราจะต้องขึ้น ได้จากหน้าจอรอบๆสถานีนะครับ ทีนี้โดยระบบของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เราขึ้นไปรอรถที่ชานชาลาได้ล่วงหน้าแต่เราจะต้องนั่งรออยู่ที่ชั้น G นี้ก่อนโดยพื้นที่ตรงกลางของโถงชั้นในก็จะมีเก้าอี้นั่งพักคอยไว้ให้แบบนี้เยอะพอสมควรเลยแล้วก็มีร้านค้าเล็กๆอีก2บูธเปิดให้บริการพร้อมกับตู้ขายของอัตโนมัติอีกเยอะเลยซึ่งถ้ายังไม่ได้เวลาเราก็สามารถนั่งรออยู่แถวๆนี้ไปก่อนจนถึงเวลา 20 นาทีก่อนรถออกก็จะมีเจ้าหน้าที่ประกาศเรียกให้เราขึ้นไปชั้นชานชาลาซึ่งตรงหน้าทางขึ้นแต่ละจุดเขาก็จะมีแผงกั้นลักษณะนี้โดยตอนให้บริการจริงก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนตรวจตั๋วโดยสารที่เราซื้อมาเมื่อผ่านการตรวจตั๋วแล้วเราก็สามารถขึ้นไปสู่ชั้นชานชาลาได้เลยซึ่งทางขึ้นลงชานชาลาทุกจุดก็จะมีทั้งบันไดเลื่อนและลิฟต์แต่เดี๋ยวในวันนี้ผมจะลองพาขึ้นไปด้วยบันไดเลื่อนก็แล้วกันนะครับ และตรงนี้ก็คือชั้นชานชาลาของรถไฟทางไกลฝั่งขาออกนะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยแต่ว่าตอนที่ให้บริการจริงๆเนี่ยเวลาที่เขาประกาศเรียกให้เราขึ้นมาในช่วง 20 นาทีก่อนเวลารถออกณตอนนั้นขบวนรถที่เราจะขึ้นก็จะจอดรอเราอยู่ที่ชานชาลาเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเดินขึ้นรถไปได้เลยนั่นเองไม่ต้องมายืนรอแล้วก็ไม่ต้องกลัวจะเผลอเดินตกลงไปบนรางด้วยการที่เขาจัดระบบมาแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างมีความปลอดภัยและสะดวกสบายพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ก็คือที่สถานีแห่งนี้ชานชาลาทุกชานจะเป็นแบบชานสูงไม่สามารถเดินข้ามรางไปมาระหว่างกันได้ดังนั้นในกรณีที่เราจะเปลี่ยนสายระหว่างเกาะเราจะต้องลงไปที่ชั้น G ก่อนแล้วค่อยย้อนกลับขึ้นมาชั้นชานชาลาที่เราต้องการจะขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ทีนี้ทุกคนก็คงจะเห็นขั้นตอนทั้งหมดของการเข้ามาใช้บริการรถไฟทางไกลออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันไปแล้วและถ้าเราเดินทางด้วยรถไฟทางไกลจากที่อื่นทั้งสายเหนือสายอีสานสายใต้เข้ามาสิ้นสุดปลายทางที่สถานีนี้ล่ะเราจะต้องลงทางไหนไปยังไงต่อเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกาะของชานชาลา 5 และ 6 ซึ่งเป็นชานชาลาฝั่งขาเข้าของรถไฟสายเหนือและสายอีสานนะครับส่วนใครที่เดินทางมาด้วยรถไฟสายใต้ก็จะเข้าจอดชานชาลาที่ 11 หรือ 12 ซึ่งก็มีหน้าตาแบบเดียวกันนี้เลยครับ เมื่อรถไฟที่เรานั่งเข้ามาจอดเทียบชานชาลาเรียบร้อยแล้วเราก็ลงจากรถแล้วเดินตามลูกศรบนป้ายทางออกได้เลยซึ่งทางลงก็จะมีทั้งลิฟต์และบันไดเลื่อนเช่นเดียวกับทางขึ้นครับ เมื่อลงมาที่ชั้น G แล้วเราก็จะมาอยู่ในพื้นที่ฝั่งทิศใต้ของอาคารสถานีกลางซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับทางเชื่อมต่อสู่ระบบขนส่งมวลชนอื่นทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงสายสีน้ำเงินรวมทั้งทางไปจุดจอดรถเมล์ด้วยนะครับอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันไปทีละส่วนเลยครับ ส่วนแรกทางซ้ายมือของเราตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปสู่สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่อยู่ชั้นใต้ดิน ซึ่งก็จะมีบันไดเลื่อนลงไป แล้วเดินตามทางเดินไปประมาณ 110 เมตร ก็จะถึงจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารและทางลงไปชั้นชานชาลาครับ นอกจากรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแล้ว เรายังสามารถใช้ทางเดินใต้ดินเส้นทางเดียวกันนี้ เดินลอดใต้ถนนด้านหลังสถานีไปยังทางออกที่ 2 เพื่อขึ้นไปสู่สถานีชุมทางบางซื่อเก่าของรฟท.ซึ่งยังมีรถไฟธรรมดาหลายขบวนให้บริการอยู่ด้วยนะครับ ถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารและประตูทางเข้าไปสู่ระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ทั้งสายนครวิถีปลายทางตลิ่งชัน และสายธานีรัถยาปลายทางรังสิตเลยครับ ซึ่งรถไฟฟ้าทั้งสองสายมีชานชาลาแยกกัน แต่เราสามารถผ่านประตูกั้นตรงนี้เข้าไปก่อน แล้วค่อยไปเดินขึ้นชั้นชานชาลาให้ถูกสายตามป้ายบอกทางข้างในได้เลยครับ ต่อมาคือทางไปจุดจอดรถประจำทางหรือรถเมล์ซึ่งจะอยู่ที่ด้านหลังทางฝั่งทิศตะวันตกของอาคาร พอเราเดินมาเจอป้ายนี้ก็สามารถเลี้ยวขวาตามลูกศรบนป้ายไปได้เลยนะครับ เมื่อเลี้ยวมาแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆยาวๆเลย ตามทางก็จะมีป้ายบอกทางไปรถไฟความเร็วสูง กับรถไฟฟ้า Airport Rail Link เรียงรายอยู่ตลอด ซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ใจมากนะครับ เพราะยังไม่ได้เปิดให้บริการ แต่เป็นการติดป้ายไว้ล่วงหน้าเฉยๆครับ ระหว่างทางก็จะผ่านห้องน้ำด้วย ซึ่งที่รอบๆสถานีบนชั้น G นี้ ก็จะมีห้องน้ำให้บริการอยู่ถึง 8 จุด กระจายอยู่ในโถงชั้นนอก ทั้งฝั่งด้านหน้าและด้านหลังสถานีตามภาพกราฟิกนี้เลย ซึ่งทุกจุดรวมกันก็มีห้องสุขารวมเป็นร้อยๆห้อง เพียงพอรองรับผู้มาใช้บริการแน่นอน แต่เวลาเปิดให้บริการจริงเขาจะเปิดครบทุกห้องไหม อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ และเมื่อเราเดินตรงมาเรื่อยๆ จนมาเจอประตู 11 ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกไปสู่จุดจอดรถเมล์นั่นเองครับ พอออกมาแล้วเราก็เดินตามแนวร่มใต้หลังคาไปทางถนนหลังสถานี ก็จะเห็นจุดจอดรถประจำทางเรียงรายกันอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งบริเวณนี้จะมีรถสายไหนเข้ามาจอดบ้าง เดี๋ยวทาง Bangkok on Site จะเก็บข้อมูลมาสรุปประเด็นนี้ให้ฟังกันในโอกาสต่อไปนะครับ มาถึงตรงนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นกันไปครบถ้วนทุกขั้นตอนของการมาใช้บริการรถไฟทางไกล ที่สถานีกลางแห่งใหม่นี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เทียบกับสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงเดิมแล้ว ก็ต้องบอกว่าที่นี่เป็นสถานีที่มีความสลับซับซ้อนและกว้างขวางใหญ่โตกว่ามาก แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราก็ต้องเรียนรู้และปรับตัว ซึ่งผมก็เชื่อว่าอีกไม่นานทุกๆ คนก็จะค่อยๆ เริ่มคุ้นเคย แล้วก็สามารถใช้งานสถานีนี้ได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นแน่นอนครับ แต่ในช่วงแรกๆนี้ใครที่จะเข้ามาแล้วกลัวว่าจะไปไม่ถูก กลัวผิดกลัวหลง ยังไงก็เก็บรายการของเราในตอนนี้ไว้ดูได้เลย ซึ่งก็หวังว่าจะมีส่วนช่วยทุกคนได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังไงก็ต้องขอย้ำว่าคลิปวิดีโอนี้เราถ่ายทำกันในช่วงกลางเดือนมกราคม 2566 ซึ่งหลังจากนี้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลา ยังไงก็คอยติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ผ่านทางสื่อต่างๆ รวมทั้งทางช่อง Bangkok on Site ของเรากันอยู่เรื่อยๆ ก็แล้วกันนะครับ ชมจบแล้วหากใครมีข้อสงสัย ข้อเสนอแนะ หรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับสถานีกลางแห่งนี้ รวมทั้งรายการของเรา ก็ร่วมแสดงความเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site และ Bangkok on Site Lite ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ